อุ้ยสวยจังเลย
กันใกล้อ่ะแย่
สู้ๆเลยเนี่ย
เอออย่างเงี้ยคือ
มีตะเกียงอยู่บ่เลย
มันอยู่บนนะ
มันกับคุณคุณคุณเดียว
เนี่ยเขาตัดเนี่ยจริงๆอ่ะจริงอ่ะอย่างเงี้ยยังไม่งอม เนี่ยยังไม่งอมยังออกเหลืองขาวถ้างอมมันจะหม่นสีหม่น
อ๋อ แต่ดูเหมือนนี้ก็ดูเหมือนแก่จัดนะ
มันดูดเยอะ
เออ
ตัดแค่นี้แหละ
ที่ ที่มัน
มัน
อันเนี้ย
โอ้สวย
ถึงบอกไม่ได้แต่งไงพอไม่แต่งก็ลูกมันเบียดกันมันเลยไม่โต
ไม่เท่ากันตัวไม่เหมือนกัน
อืม
เบิ่งบาทนี่พี่น้อง มีผู้ใดบู อยู่ข้างถนนข้างทาง มาพาพี่น้องมาใกล้ๆ ไปแซงงามๆ ส่วนพี่น้องมากินหมักลองกองน้ำกันจ้ะมาเด้อ เพิ่นว่าปีนี้เพิ่นเก็บบ่ทันมันหล่น มันหล่นถิ่มต้นแห้งดก แต่ว่าคันดกก็หน่วยบ่ใหญ่ เต็มต้น เฮ้ยสะอ่อนแห้ง แนวเจ้าของบ่มีเนาะพี่น้อง บ่ได้คือ ของข้าเจ้าเด้ข้าเจ้าปลูกเป็นธุรกิจ โอ้ย เจ้าของผู้ใดเด้ ย่างไกลมากข้านี่ไปฮอดสวนที่เฮาสิไปเบิ่ง อันนี้เพิ่นอยู่ข้างทาง เจ้าของสวนเพิ่นก็บ่คันได้ขึ้นมาอยู่ เจ้าของ ย่างตามถนนขึ้นมาก่อน หมู่บ้านก็ไปเที่ยว สวนสตอ เดี๋ยวสิพาพี่น้องเลาะขึ้นไปเบิ่งข้างบนว่า คนงานเขาเจ้าเก็บบัก มังคุดเก็บบักลองกองฮอดใส่แล้วเนาะ
มี เออ
อุ้ยสวยจังเลย
กันใกล้อ่ะแย่
สู้ๆเลยเนี่ย
เอออย่างเงี้ยคือ
มีตะเกียงอยู่บ่เลย
มันอยู่บนนะ
มันกับคุณคุณคุณเดียว
เนี่ยเขาตัดเนี่ยจริงๆอ่ะจริงอ่ะอย่างเงี้ยยังไม่งอม เนี่ยยังไม่งอมยังออกเหลืองขาวถ้างอมมันจะหม่นสีหม่น
อ๋อ แต่ดูเหมือนนี้ก็ดูเหมือนแก่จัดนะ
มันดูดเยอะ
เออ
ตัดแค่นี้แหละ
ที่ ที่มัน
มัน
อันเนี้ย
โอ้สวย
ถึงบอกไม่ได้แต่งไงพอไม่แต่งก็ลูกมันเบียดกันมันเลยไม่โต
ไม่เท่ากันตัวไม่เหมือนกัน
อืม
สวยนะเนี่ย
มีอยู่บนต้นดกๆไหมเขาจะมาถ่ายรูป
นี่
ขึ้นไปเลยรีบไปเลยเดี๋ยวหมด แล้วมังคุดเก็บเสร็จยัง ยัง
ยางโอ้จากนี้ไปยังไม่เก็บ เมื่อวานเก็บเคนไปนู้น
อยู่ฝั่งไหนอะคะ
มันสุกเยอะแล้ว
ตัวเนี้ยมันมันเขาซื้อถูกเพราะว่าสวนอื่นเขาเป็นแก้ว เขาเป็นแก้วเมื่อกี้มาเขาบอกว่าซื้อ ไม่ใช่นะใช่
เดี๋ยวสิพาพี่น้องย่างขึ้นไปเบิ่ง เพิ่นเฮ็ดอีหยังนี่อ๋ออันที่เพิ่นว่าสิปลูกบักทุเรียนแซมนี่ มูซันคิงเพิ่นน่ะที่พาพี่น้องไปเบิ่งก็เลยขึงเสียกไว้ อันนี้ ทุเรียนต้นนี้เป็นทุเรียนพวงมณี บ่ได้กินมันดอกขันมันบ่หล่น <laughs> อ้าว อันนี้เด้มังคุดน่ะ สุกหลายเด้นี่ พี่น้องเอ้ยอยากมีสวนผลไม้เป็นของเจ้าของเถอะเนาะ สิพาพี่พาน้องขึ้นไปเบิ่ง กล้องกล่อง โอ้ยอันมันง่อมหมดแล้วตอนนี้มีแต่มันสิหล่นถิ่มหมดแล้ว สิพาพี่น้องมาซิม มากล้องกล่อง ใส่น้อต้นดกดก ย่างเมื่อยแล้วบ่ทันได้พอ เพิ่นพอดีเพิ่นปลูกแซมกันกับไอ้ มังคุด เพิ่นบอกว่าแตะกอนนั่นเพิ่นก็ปลูกหมาก ลองกองนี่ล่ะ แล้วก็เพิ่นก็เอาหมากมังคุดมาปลูกแซมน้ำกัน มันก็ทยอยตัดลงแล้วต่อไปเพิ่นสิเอามังคุดออกมันสิใช้ทุเรียน ทุเรียนเป็นราคา โอ้ย สวยสวยสวยพี่น้องเอ๋ย บอกว่า ผมบ่ได้แต่ง คันเพิ่นได้แต่งจริงก็สิสวยกว่านี้มากมันสิบ่เบียดกันสูงก็สิใหญ่ จากคนที่ทำธุรกิจมาตก ถึงเวลา เจอสถานการณ์โควิดมา อยู่ ธุรกิจก็บ่ดีหันกลับมาเฮ็ดเกษตร ดีที่เพิ่นมีต้นทุน อยู่แล้วที่แบบว่าพ่อแม่เพิ่นเพิ่นมีที่มีทาง โอ้ย อันนี้แก้เก็บได้แล้ว เดี๋ยวสิเอิ้นเพิ่นเอาอัน แนวมาใส่อยากเก็บ อืมพี่น้อง สะอ่อน ไก่จักหน่อยเด้อพี่น้องพาพี่น้องมาตัดลองกอง ตัดเอง บ่ได้เอาขากล้องขึ้นมานะมันเลยเหลือแต่ไม้เซลฟี่ก็เลยต้องใส่ เซลฟี่นี่ล่ะจ้าตัด เอ้ย <laughs> ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง โอ้ย หมดเต็มเลย หลายแห่ง หมดหลายพี่น้อง ค่อยๆตัดไป เฮาบ่แม่นเกษตรตัวจริงเฮาแม่นแค่ คนมา ชมสวนแล้วก็มาตัดเอง เหลือแต่อยู่ทั้งต้นได้บาท ทั้งต้นต้องมีคนมารับ ต้องมีคน มารับจึงสิได้ ตัดล่อเข่งมาใส่จ้ะเพิ่นกำลังสิไปเอาเข่งมาใส่ให้อยู่พอดีเมื่อกี้เดินขึ้นมาเราบ่พากันเอาหยังมาใส่ อยากตัดเองก็เลยบอกเจ้าของสวนเพิ่นว่าขอ ขอตัดเองนี่เด้อ มันความดกข้างบน เดี๋ยวจักหน่อยเราสิขึ้นไปปีนเก็บข้างบนให้มันหมดต้นนี้เพียงแต่ว่า มันต้องมีคนมารับ เพราะซั่นมันสิร่วงหมด ต้องแซงนี่นะพี่น้องเป็นปุ่มเป็นโมนอยู่จะสะอ่อนแห้ง ปีนี้เพิ่นบอกว่าเพิ่นบ่ได้แต่งกิ่งเพิ่นบ่ได้แต่งหมากมันเลย บ่มีเวลาว่าซั่นว่าปีที่แล้วเพิ่นได้แต่งหมากมันใหญ่แต่สะอ่อนให้ จั่งใดก็ฝาก คลิปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมันได้จ้าเด้อไปไสมาไสก็สิ ถ่าย คลิป มาให้พี่น้องเบิ่งว่าเฮาไปเฮ็ดอิหยังแหน่ไปเที่ยวสวนนั่นสวนนี่เนาะ ฝากติดตามด้วยจ้าสวัสดีค่ะ